เวลานี้เนี่ยพอเราไป ไม่เห็นความสุขที่เรามีอยู่เราไปมองความสุขว่ามันอยู่ข้างนอกตัวแล้วก็วิ่งไล่หา สิ่งที่ปรากฏขึ้นก็คือว่าไอ้ความสุขที่เรามีก็จะค่อยๆหายไป คนจำนวนไม่น้อยก็ละทิ้งความสุขที่มีอยู่เพื่อที่จะไปเอาความสุขข้างหน้า เช่น ทำงานหนักเพราะหวังจะรวยหวังจะมีบ้านมีทรัพย์มีที่ดินเยอะๆเป็นรวยเป็นสิบล้านร้อยล้านพันล้าน แล้วก็ละทิ้งความสุขที่มีนอนก็นอนไม่เต็มอิ่ม ไม่มีเวลาที่จะได้อยู่กับครอบครัวบางทีก็ทะเลาะกันด้วยซ้ำ ไม่มีเวลาที่จะใช้ชีวิต และไม่มีเวลาที่จะใช้เงินด้วย คือแสวงหาแต่เงินทั้งที่ชีวิตที่มีอยู่มันก็ให้ความสุขแก่เราได้ มีบางคนบอกว่าเนี่ย จะเลือกเงินหรือชีวิตอย่าง พิธีกรรายการคนค้นคนเนี่ย เขาบอกว่าเขาเคยตั้งคำถามว่าจะเลือกเงินหรือชีวิตแล้วเขาบอกว่า มันต้องมีเงินก่อนสิ ต้องมีเงินก่อน ตอนนี้ชีวิตเอาไว้ก่อนถ้ามีเงินแล้วชีวิต การใช้ชีวิตมันก็ตามมา ก็เลยไม่ได้มีเวลาใช้ชีวิตเท่าไหร่อันนี้เป็นคำของเขา ก็หาแต่เงินเขาก็ไม่ได้เป็นคนโลภมากเท่าไหร่แต่เขาคิดว่าเงินมันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิต ก็แสวงหาเงินทำงานหนักไม่ได้พักผ่อน วันเสาร์วันอาทิตย์ไม่มี ไม่ได้อยู่กับครอบครัวทั้งที่มีครอบครัวที่น่ารัก โหมทำงานเต็มที่ปรากฏว่า เพราะความการที่ทำงานหนักเพื่อหาเงินก็เลยป่วย ตั้งใจว่าจะทำงานยี่สิบปีทำได้แค่สิบปีก็ทำไม่ได้แล้ว ก็เป็นว่าเงินก็หาไม่ได้เท่าที่ต้องการ แล้วก็ไม่มีเวลาเหลือที่จะใช้ชีวิตเขาก็บอกเสียดายไม่มีเวลาที่จะใช้ชีวิต ทั้งที่ ถ้าได้ใช้ชีวิตอย่างที่เขามี ก็น่าจะมีความสุขแล้ว นี่บ่อยครั้งนี่เราไปแสวงหาความสุขนอกตัวหรือความสุขที่เรายังไม่มี สิ่งที่ปรากฏก็คือว่า เรา ละทิ้งความสุขที่เรามีไปเสีย ไอ้ความสุขข้างหน้าก็ยังไม่ได้ไอ้ความสุขที่มีอยู่ก็ทิ้ง ก็เลยไม่ต่างจาก หมาในนิทานอีสปมันคาบเนื้อมาได้ พอมันข้ามสะพานมันมองไปข้างล่าง มันเห็นเงาตัวเองนึกว่าหมาอีกตัวหนึ่ง หมาตัวนั้น มัน คาบเนื้อที่ใหญ่กว่า มันได้อยากได้มันก็เลยอ้าปากจะไปเอา ผลก็คือว่า เนื้อที่คาบอยู่ก็ตกลงไปในน้ำ แล้วก็ทำให้เงาเนื้อในน้ำนั้นก็หายไปด้วย เรียกว่าอดทั้งสองสถาน เนื้อที่อยากได้ก็ไม่ได้ไอ้เนื้อที่มีอยู่แล้วก็หมดไปหายไป เดี๋ยวนี้คนเป็นอย่างนี้กันมากเพราะว่าไม่เห็นความสุข หรือของดีที่ตัวเองมีอยู่ และเวลาปฏิบัติธรรมก็เอาความคิดแบบนี้เข้ามา ก็คือว่า ปฏิบัติธรรมด้วยความเคร่งเครียดนะ อยากจะให้ได้บรรลุธรรมไวๆอยากจะให้คุณวิเศษไวๆ เพราะคิดว่าถ้าได้แล้วจะมีความสุข แต่ความสุขที่ตัวเองหวังมันยังเป็นอนาคตอยู่ แต่ในปัจจุบันนั้นเนี่ยก็ทุกข์ ปฏิบัติธรรมจริงๆแล้วเนี่ย ปฏิบัติไปก็สุขไปเนี่ย มันทำได้ และควรทำด้วย แต่ว่าส่วนใหญ่ไปรอเอาความสุขข้างหน้าจากการปฏิบัติแต่ตอนนี้ขอทุกข์ไว้ก่อนทำด้วยความหน้าดำคร่ำเครียดทำแต่ละทีก็มองไม่เห็น ว่าตัวเองนี่ได้อะไร แต่ไปรอเอาความสุขข้างหน้า จริงๆการปฏิบัติในพุทธศาสนานี่มัน เรียกว่า จุดหมายปลายทาง กับต้นทางและระหว่างทางนี่มันไปด้วยกัน งดงามในเบื้องต้นงดงามในท่ามกลางงดงามในที่สุด จุดหมายข้างหน้าที่เป็นความสุขจะได้มาก็ด้วย การเดินทาง หรือมรรคที่เป็นสุข มรรคที่เป็นทุกข์นี่มัน ทำให้เกิดสุขไม่ได้ทุกขกิริยาการทรมานตนไม่มีทางที่ทำให้ เกิดจุดมุ่งหมาย บรรลุจุดมุ่งหมายที่เป็นสุขได้ สัจจกนิครนเคยเถียงกับพระพุทธเจ้าว่าจุดหมายที่เป็นความสุขเนี่ยมันจะบรรลุด้วยวิธีการที่เป็นสุขได้อย่างไรมันต้องทำด้วยวิธีการที่เป็นทุกข์ก็คือบำเพ็ญทุกขกิริยาทรมานตนสิ พระเจ้าก็แย้งไม่ใช่ สัจจกนิครนก็เลยบอกว่า ถ้าความสุขบรรลุได้โดยวิธีการที่เป็นสุข พระเจ้าพิมพิสาร ซึ่งเป็นพระราชาก็ต้องสุขกว่าพระพุทธเจ้า เพราะพระเจ้าพิมพิสารนี่มีอะไรต้องเยอะแยะมากมาย พระเจ้าก็แย้งว่าไม่ใช่หรอก เราต่างหากที่สุขกว่าพระเจ้าพิมพิสาร ก็ยกตัวอย่างว่าเนี่ยจะให้พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยนั่งอยู่นิ่งๆไม่ไหวติงไม่พูดไม่จา เจ็ดวันได้ไหม ไม่ได้หกวันได้ไหมก็ไม่ได้ อันนี้สัจจการนิครนยอมรับเองจนกระทั่งแค่อยู่นิ่งๆไม่ไหวติงวันเดียวก็ทำไม่ได้ แต่พระเจ้าบอกว่าพระองค์ทำได้ สัจจการนิครนก็ยอมรับว่าใช่ อันนี้ก็แสดงว่า จุดหมายที่เป็นสุขเนี่ยจะบรรลุได้ก็โดยวิธีการที่เป็นสุข ไม่ใช่การทรมานตนแต่บางทีการปฏิบัติของเรามันกลายเป็นการทรมานตน ไม่ใช่ทรมานด้วยการที่กินอาหารมื้อเดียว หรือว่าสองมื้อแทนที่เป็นสามมื้อไม่ใช่แต่หมายถึงการที่เราทำด้วยความหน้าดำคล้ำเครียด ทั้งที่การปฏิบัติเนี่ยมันทำด้วยใจที่สบายหลวงพ่อเทียนก็เน้นอยู่บ่อยๆให้ทำเล่นๆอย่าทำด้วยความอยาก ทำด้วยความอยากมันจะเพ่ง ไม่เพ่งที่เท้าบางทีมือบ้างเพ่งที่ความคิดบ้าง แล้วก็จะเครียดไปในที่สุด ทำแล้วก็จะหงุดหงิดว่าคุมความคิดไม่ได้สักทีโมโห บางคนโมโหตัวเองถึงกับเอา รองเท้าตบตีหัวตัวเองว่าทำไมมันคิดมากอย่างนั้น ปฏิบัติไปก็บอกว่าไม่มีความก้าวหน้าเลย นะบางทีเป็นเพราะเราไปมองความก้าวหน้าหรือความสำเร็จ อีกแบบหนึ่ง เหมือนกับเราปลูกมะม่วงอ่ะ แล้วคอยหวังผล ที่เป็นแอปเปิล มะม่วงมันก็ออกลูกอยู่แล้วแต่มองไม่เห็นไม่สนใจเพราะคอยหาแอปเปิลว่าเมื่อไหร่มันจะออกมาสักทีเมื่อไหร่แอปเปิลจะออกมาสักที เวลาเราคาดหวังอะไรสักอย่างนึงเนี่ยบางทีสิ่งที่เราคาดหวังมันไม่ตรงกับสิ่งที่เรากำลังกระทำ อย่างปฏิบัติธรรมเจริญสติเนี่ยผลที่ออกมาคือสติ ในแต่ละขณะที่เรารู้ตัวสติก็เจริญงอกงามอยู่แล้ว แต่มองไม่เห็นสติอะ มองไม่เห็นสติที่กำลังงอกงามไปเห็นอะไรก็ไม่รู้ เพราะไปคาดหวังว่า มันต้องเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้แต่สิ่งที่เราคาดหวังกับความเป็นจริงไม่เหมือนกัน เราคาดหวังแอปเปิลแต่ไอสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นการปลูก มะม่วง ไม่เห็นมะม่วงไม่เห็นแอปเปิลออกก็ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เราทำมันล้มเหลว แต่เราต้องหันมามองว่าแทนที่จะหวังแอปเปิลลองมามองที่มะม่วงสิ ก็จะเห็นมะม่วงอยู่เต็มเลยหรือเห็นมะม่วงที่กำลังเกิดขึ้นกำลังตูมอยู่ นักปฏิบัติธรรมมันจะเป็นอย่างนี้คือคาดหวัง ในสิ่งซึ่งมันไม่ได้สอดคล้องกับหรือไม่ตรงกับสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ เจริญสติแต่ไปหวังอะไรก็ไม่รู้ ที่ไม่ใช่สติ เพราะไม่รู้ว่าสติเป็นยังไง เมื่อไม่รู้ว่าสติเป็นยังไงหรือไป ไปวาดหวังเอาไว้เกินจริงมันก็เลยไม่เห็นว่าไอ้สิ่งที่เราทำนั้นมันกำลังเกิดผลอยู่ อันนี้ก็เหมือนกันนะคือเป็นผู้ที่เรียกว่า มองไม่เห็นความสุขหรือความสำเร็จที่กำลังปรากฏอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้วแต่มองไม่เห็น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำก็คือว่าปรับมุมมองหรือทัศนคติเสียใหม่ เพราะถ้าเราไม่มองไม่เห็นเนี่ยเราจะละทิ้งสิ่งที่เรามีอย่างน่าเสียดาย พระพุทธเจ้าตรัสว่าเนี่ยท่าทีต่อความสุขก็คือว่าหนึ่งไม่ ไม่หาทุกข์มาท่วมทับตน คนเรานี่ชอบหาทุกข์มา ทำร้ายตัวเอง โดยเฉพาะการฟุ้งซ่าน สิ่งไม่ดีผ่านไปแล้วยังเก็บเอามาคิด คิดแล้วก็ทุกข์เอง เวลาเราโกรธแต่ละครั้งแต่ละครั้งนี่มันทำร้ายตัวเองทั้งนั้นแหละ ไอ้คนที่เขาพูดไม่ดีกับเราเขาก็พูดไปเขาก็สบายใจไปแล้ว แต่เราเสียกลับมาทุกข์ ด้วยความคิดของตัวเองเอาเรื่องนั้นแหละมาคิดซ้ำคิดซาก เหมือนกับคนที่บีบแก้วในมือถ้าไม่บีบแก้วมันก็ทำอะไรไม่ได้แต่พอบีบแก้วบีบหนักๆเขาก็เจ็บอันนี้ข้อแรก ข้อที่สองคือว่า ไม่ละทิ้งความสุขที่ได้มาโดยชอบธรรม ความสุขที่ได้มาโดยชอบธรรมก็อย่าทิ้งนะ แต่คนจำนวนมากทิ้งนะ เพราะไปอยากได้ความสุขข้างหน้าที่ยังมาไม่ถึง เลยทิ้งเลยไอ้ความสุขที่มีอยู่ในปัจจุบัน ทิ้งด้วยความไม่รู้ หรือทิ้งเพราะไม่เห็นคุณค่า เพราะไปวาดหวังว่าไอ้ข้างหน้านี่มันดีกว่าประเสริฐกว่ามันเหมือนเนื้อก้อนที่ใหญ่กว่า ก้อนที่เรามีอยู่ เราเลยทิ้งมันไปเลยนี่เรียกว่าทิ้งความสุขโดยชอบธรรมพระพุทธเจ้าก็ไม่สรรเสริญนะ แต่ทีนี้คราวนี้บางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะในเมื่อเราเห็นความสุข ถ้าเราเห็นความสุขแล้วเรามีความสุขอยู่แล้วอยู่ที่บ้านก็มีความสุขอยู่แล้ว นะอยู่ที่ในเมืองก็มีความสุขอยู่แล้ว แล้วมาปฏิบัติทำไม มาปฏิบัติก็เพราะว่า ไอ้ความสุขที่เรามีนั้นเนี่ย มันก็ไม่เที่ยงนะ เราต้องเรียนรู้ที่จะ ปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่น กับความสุขที่เรามีอยู่ หรือ ฝึกเพื่อที่จะได้รู้เท่าทันและไม่ทุกข์ไปกับหรือไปในยามที่ความทุกข์นั้นมันเสื่อมสลายไป เราก็ไม่แน่ใจว่าสุขภาพที่เรามีเนี่ย มันจะดีไปอีกนานเท่าไหร่ เราก็ไม่แน่ใจว่าคนรัก ลูกหลานพ่อแม่ที่เรามีอยู่เวลานี้เนี่ยเขาจะไปจากเราเมื่อไหร่แต่เขาต้องไปแน่ แล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าทรัพย์สมบัติที่เรามีอยู่มันจะอยู่ยั่งยืนหรือเปล่าไม่มีใครบอกได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องเรียนรู้อีกขั้นหนึ่งคือนอกจากจะเห็น รู้จักชื่นชมความสุขที่เรามี แล้วก็ไม่ทิ้งความสุขที่เรามีแล้วเนี่ยเราต้องเรียนรู้ที่จะ ไม่สยบมัวเมาแล้วก็รู้จักปล่อยวางไม่ยึดติดถือมั่นกับสิ่งนั้น เมื่อถึงเวลามันจากไปมันสูญไปมันแปรเปลี่ยนไปก็ไม่ทุกข์ นะนี่เป็นการบ้านอีกขั้นหนึ่งซึ่งเราต้องฝึกด้วย ฝึกขั้นแรกก็คือเห็นความสุขที่เรามี อยู่ให้ได้ และขั้นที่สองคือว่าพร้อมที่จะรักษาใจปกติได้เมื่อความสุขที่เรามีอยู่นั้น มันสูญสลายไป ตรงนี้ยิ่งยากกว่า เพราะว่าเรามักจะอยากให้มัน คงที่ บางคนจะบอกว่าเอาละฉันไม่อยากได้อะไรมากกว่านี้แล้วฉันพอใจฉันพอเพียงแล้ว แต่ขอให้ไอ้ที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ไปจนตายแล้วกัน อันนี้มันฝืนความเป็นจริง ถึงแม้เราจะพอเพียงในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วแต่เราก็ต้องฝึกอีกขั้นหนึ่งนั่นก็คือว่า เมื่อถึงเวลาที่มันเสื่อมไปแปรสภาพไป หรือเกิดความพลัดพรากสูญเสีย เราก็ไม่ทุกข์ ถึงเวลาเจ็บป่วย ถึงเวลาคนรักตายจากไป ถึงเวลาทรัพย์สินเงินทองมันหดหายไปจะด้วยเพราะเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ เราก็อยู่ได้ถึงจนกว่านี้ก็เป็นสุขได้ ไม่หวั่นไหว อันนี้แหละที่พระเจ้าบอกว่าเนี่ยนอกจากเราจะไม่ละทิ้งความสุขโดยชอบธรรมแล้วเนี่ยเราต้องรู้จักที่จะ ฝึกใจให้เป็นอิสระไม่เสื่อมมัวเมาใน ความสุขที่มีอยู่คือไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่เป็นทาสมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องปฏิบัติธรรมทั้งๆที่ ไอ้ชีวิตที่เรามีอยู่ก็สุขอยู่แล้ว แต่บางคนเนี่ยก็ยังไม่สามารถจะเห็นความสุขที่ตัวเองมีอยู่ในปัจจุบันได้ด้วยซ้ำอันนี้ก็หนักเข้าไปใหญ่ แต่ก็ไม่ไม่เหลือวิสัยที่จะฝึกเสียใหม่เพื่อจะได้เห็นและก็ซาบซึ้งใน สิ่งดีๆที่เรามีไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมนามธรรมไม่ว่าจะเป็น สิ่งที่เรามีอยู่กับตัวหรือว่าสิ่งที่เราสัมพันธ์กับผู้อื่น